ตรงนี้นะครับคือที่ที่เราจะมาโรงแรมนี้นะครับคือชื่อว่า Grande Centre Point Pattaya นะ ตอนนี้เราถึงที่โรงแรม Grande Centre Point แล้วนะคะทุกคน
ครับ
เรามาสวยงามอีกมากมายที่จะเป็นถึงแล้ว ดึงดอกนี้นะคะ
เอาโปนั่งรอป๊าป๊าก่อนรอป๊าเช็คอินก่อน ตรงนี้แหละนั่งเลย โอเค
นั่งอยู่ไหนนี่
อยู่น้ำไหมรอป๊าเช็คอินแป๊บนู่นน้ำส้มตรงนู้นหนูเดินไปเอาได้เลยครับเห็นไหม
สะดวกนะแล้วก็อ่านว่าสเปซแต่นี่มาว่าจะเป็นพัทยา
อาโป ทำอะไรมานี่เร็ว
แล้วก็เข้ามาในส่วนในห้องเรานะคะตรงตรงแรกของเรานะคะก็จะเจอกระจกที่เป็นประตูปิดของห้องน้ำนะคะถ้าเราเพื่อนเพื่อนเนี่ย ข้าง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 ในนะคะถ้าเราเดินตรงไปไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเจอ เตียงนอนนะคะ
น่าดีห้องน้ำก่อนจ้ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะและตรงนี้ก็จะเป็นสบู่สบู่ที่เขาเตรียมให้เรานะคะตรงนี้คือเออเสื้อที่เอาไว้อุจจาระนะคะ
ไปเดี๋ยวเตียงนอน
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะคือเตียงนอนนะคะตรงนี้คือเตียงนอนนะคะมีสองสองเตียงนะคะเพราะว่ามันคือห้อง
ทำไมมันมืด
family นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นทีวีให้เราดูนะคะ
อือฮึ
ตรงนี้นะคะทุกคนก็ก็จะเป็นที่ที่
อันนี้ของเราเป็นวิวอะไรอะวิวเมืองเหรอลูกก็ได้ทะเลด้วย เห็นไหม
เราจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลลงมาลงเลค่ะพี่ค่ะ
เออฮอลิเดย์อิน
เออรบกวนนิดนึงครับห้องหนึ่งหกหนึ่งครับเอ่อจะรบกวนให้พนักงานเขาเอาผ้ามาเอาทำเตียงปิดหน่อยได้ไหม
เอาไปนั่งตรงนู้นไปลูกเห็นเป็นดวงดาวเลย
เพราะว่าอยากนอนเป็นแบบนี้กัน
โอ้
ได้ได้เดี๋ยวผมเล่นน้ำก่อนเออ
เพื่อนก็ออกมาด้านนอกตัวโรงแรมแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่ขับนะคะทางทางเดินนะคะก็คือทางนี้เลยมือนะคะจำไว้นะคะเพื่อนกันดี ตรงนี้นะคะเพื่อนคือสวนน้ำนะคะที่ที่เราได้ ก็ก็แบบเอาที่สุดแล้วก็ได้เดี๋ยวจะน้ำดูได้นะคะเรียกครับแล้วตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่อันนี้ตรงนี้ก่อน
นี่นะคะเพื่อน ก็ไป ที่ทางเดิน
โปกำลังไปไหนคะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนก็จะเดินไปตรงนี้นะคะกระจกนะคะถ้ากระจกถ้าถ้าไปแบบกลัวตกนะคะก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ
ฝั่งนี้ลึกเหรอ
ก็จะมาทางนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเพื่อนๆเอาก็จะ
โอ้แม่ไม่ได้ยินเสียงหนูไปไกลจัง
ทางนี้นะคะเราก็จะขึ้นสะพานกระจกนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะขึ้นไปบนสะพานกระจกนะคะ
อย่าแซงสิแม่จะถ่ายหนู
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือสะพานกระจกนะคะ
เดินช้าๆครับถ่ายไม่ทันครับถอยหลังไปหน่อยครับ
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสะพานกระจกนะคะ
เขาเรียกอะไร
สะพานกระจก
เขาเรียกอะไร
ลายเบ็ดนะคะ
เอาไปเลยเอาโฟกัสเดินป่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โปดูคุณแม่ดิคุณแม่ไม่เห็นกลัวเลย อย่าไปมองข้างล่าง
เอาไว้ตัว
เดี๋ยวลองไปดิ โห
ถึงว่า
เดี๋ยวนี้อย่าไปกลัวเราอย่าไปป๊อต มาเลย น่า โห ไม่กลัวเลยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหเอาบอลมายิงแล้ว เอออีกอันหนึ่งหนูจับมือนะลูก ออกออกลูก โอ้โห มาเลยลูก มาใกล้จังใกล้ๆหน่อยไปไป อ่ะเฮ้ยเอาสีเหลืองไปอันนึง ไปเลย ไปเร็วไปเลย ไปเลยเอาไปเลยลูกเออเอาเข้าโกเลย โอ้ไปเร็วเร็วโอ้ไปเลยเดี๋ยวเข้าโกเลย ไปเลยลูกไปเลย เออเอาลูกเอาลูกนั้นดีกว่าลูกฟุตบอลมันเจ็บ เอาสู้เขาเร็วลูกไปเข้าโกสิ